ไอ้เอ้า ผมได้แนวเจ้ามักมาฝากเอา
ฮะ โอ้โห
โอ้ย สุดยอดสุดยอด
บ่ล่ะ โอ้ยจะเป็น
คู่ใหม่คุณผู้ชม
ได้ยินว่าหิวทั้งเจ้ามักอะไรเลยเอามาฝาก
คู่ขากันใหม่ เอ๊ะคู่ขาไม่ได้สิเนาะ
โอ้ยจะเป็นใจดีใจงามเนาะพ่อกับหุ้งก็มาอยู่วงสาวหน่อยใหม่ๆเจ้าก็โอ้ยเฮ็ดดีน้ำพ่อเขาเนาะเจ้าก็ได้จะเป็นคนหัวผู้ดีมีน้ำใจงามสมคำเล่าลือเลยตัวนี่แหม
ไม่ได้สิเออคู่ขามันดูสยิว
โอ้ยบักภาคเดียวมึงเอ้ย กูเป็นเสี่ยวมึงบอกมึงขึ้นมาเล่นน้ำกูฮะบักตุนตีน้อย ว้าย
เออเออคุณผู้ชมขาเป็นคู่หูคู่หาไม่ใช่คู่ขาคุณผู้ชมเมื่อกี้นวลพูดคู่ขาแวบๆไปนิดนึงมันดูสยิวกิ้ววันนี้ให้เกียรติกับรายการโต๊ะหนูแหม่มด้วยคำถามมากมายขอต้อนรับทั้งสองท่านพี่ยาวและพ่อโจเพชรบ้านแพงสวัสดีค่
ดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนนามสกุลแล้วเหรอคะเปลี่ยนนามสกุลเป็นพี่ยาวเพชรบ้านแพงแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนแล้วครับเขาเปลี่ยนให้ผมเลยตั้งแต่วันแรกเลย
เปลี่ยน <laughs> ตกลงเป็นคู่อะไรกันคะพ่อโจคะเป็นคู่อะไรคู่หูคู่ฮา
ประมาณนั้นครับ
ตอนนี้จะเป็นคู่ล้างคู่ผันกันแล้วครับ
ครับผมก็จะ โอ้ยไม่ผ่านสิผู้ฮาเอาฮาก่อนแล้วอย่าเพิ่งผ่าน
ไม่แต่ก่อนก่อนที่จะมาอยู่กับผมอ่ะมีหนี้มีสินเท่าไหร่นะพูดกันตรงๆ
ค่ะ
อ๋อคือมันเป็นนี่ผมผ่อนรถสิบล้ออยู่ฮะคุณแหม่ม
ค่ะค่ะ
รถสิบล้อก็ผ่อนเหลืออยู่ประมาณสักสามแสนกว่าบาท
ค่ะ
ครับแล้วมาอยู่กับผมตอนนี้แหละหนี้สิน
สามแสนไปไป แล้วทีนี้ผมก็ดีใจครับพอมาอยู่กับโจได้เดือนเดือนหนึ่งกับสามสิบวันประมาณสามเดือน
ค่ะ โอ้ลืมตาอ้าปากได้ ค่ะเป็นไงคะ
ครับผมก็ ยอดหนี้เพิ่มขึ้นประมาณสี่แสนห้า คือมันรู้มันมาได้ยังไงบินเรียกเก็บย้อนหลังค่าแนนเข้าปรับเบี้ยล่าช้าบ้างอะไรบ้าง ยกเลิกสัญญาบ้างเลยสามเดือนเขายกเลิกสัญญาไงฮะก็ต้องไปทำสัญญาใหม่
ค่ะอันนี้ อันนี้พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
เอ่อพูดจริง
<laughs> เดี๋ยวก่อนอยากรู้ว่าทั้งคู่อ่ะโคจรมาเจอกันได้อย่างไรเพราะว่าอย่างของพ่อโจเราก็รู้อยู่แล้วเนาะเป็นเจ้าของคณะ
เออ ครับ
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของพี่ยาวก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าทำโลจิสติกเคยมาในรายการเราด้วย
ครับผม
แล้วก็เนาะมาคุยกันแล้วไปเจอกันได้ยังไงมาอยู่ทำงานร่วมกันได้ยังไง
นะ
เขามาเจอกันช่วงผมเหงาๆพอดี ครับเพราะปกติผมก็จะทำคอนเทนต์
ค่ะ ค่ะ
ไปกับงานคอนเสิร์ตอยู่กับลูก
ค่ะ
อยู่กับอุ้งอิงอยู่กับทีมงาน
อ่า ค่ะ
ครับที่เหงาๆก็คือ
ลูกโต
ช่วงนั้นผมมาถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
ค่ะ
ครับแล้วมาเจอกันตอนแรกก็คือ เจอกันโดยบังเอิญนะวัน กลางคืน ก่อนวันปิดกล้อง
จ้ะ
ของภาพยนตร์คายอ้อมาเจอเขาก็คือซองดูฮี
ค่ะ
อืม
มีมหาสมปองมีซองดูฮี
อืม
มาเข้าฉากด้วยกัน
อืม
แล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วก็ไปทานข้าวแล้วซองดูฮีก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวผมนัดพญาเง่ามา
อืม
มาพอกันยุร้านอาหารพอดีหลังจากออกจากกอง
อืมอืม
ก็เลยนัดพ่อใหญ่ยาวเฮ้ยพ่อใหญ่ยาวเด้อ๋อพ่อใหญ่ยาวเห็นตั้งแต่แกอยู่ทีวีตั้งแต่สมัยช่วง
อ่าถ้าเรื่องตลกคุณหน้าคุณตาอ่าค่ะ
ฮอตฮิต ใช่ครับหน้ายาวๆหน้าเหมือนปลาหลดหน่อยอ่า
ว้าย
<laughs>
เออมันจะทำว่ามันน่าจะของรอเขาเนาะมึงก็ได้
หุ่นเหมือน หุ่นผมจำได้ไงหุ่นหุ่นเหมือนปลาช่อนปลาชะโดอ่ะ
เออ
อืมนั่นแหละ
เออเออเออ
อ่านั่นแหละ
หน้าเขาน่ะเหมือนปลาปลาฝาว่าปลาปลาปลาตอง
เออ
โอ้ยมึงเจ้าของในหนามึง
ปลาตองหรือปลาปาก
ปลาตองปลาปากมันจูเปเปไงฮะได้ไหมฮะหน้าเปเป
อันเดียวกันเออแบนๆไง
เขาหาว่าหน้าผมเหมือนปลาช่อนบ้างปลาหลดบ้างครับคุณแหม่ม
<laughs> แล้วไปเจอกันคืนนั้น
ก็เลยมาเจอกันมาเจอกันคืนนั้นคือครั้งแรกคือได้เจอเลยประมาณคืนปิดกล้องน่าจะวันที่ยี่
อืม
ยี่ยี่สี่
ถูกใจกันเลยไหม
ไม่
กุมภาพันธ์
ฮะเจอกันแล้วถูกใจกันเลย
ครับ ถามโอ้ยโอ้ยไม่ยังยังไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นพี่อันนี้ไม่ใช่สเปคผมเลย
โอ้ยังไม่เคยรู้จัก
ไม่ได้ถูกใจ
<laughs> ค่ะ
ครับ คือไม่เคยเจอเคยไม่เคยเห็นหน้า
คือไม่ ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับคุณแหม่ม
อืม
ไม่ได้สัมผัสไม่ได้คุยรู้จักแต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์เขาเป็นหัวหน้าวงเป็น อะไรนะซอฟต์พาวเวอร์เป็นคนที่ดังเป็นครีเอทีฟอะไรหลายๆเรื่องหลายๆราวนะฮะเขาดังมาก
อยู่เป็นไงอยู่เป็นอยู่เป็น
อืมอืม
ผมเนี่ย คือผมก็อยู่ในวงแคบๆของผมใช่ไหมฮะในตลกที่งานเริ่มเบาลงแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะค่ะ แล้วก็เลยเจอกัน
ก็เลยเจอเจอกัน เจอกันก็เลย นั่งอยู่ข้างกันก็เลยทำคลิปคลิปสองคลิป ก็เลยกลายเป็นเออพูดแบบ เขาก็พูดไม่หยุดผมก็
ถ่ายไม่หยุด
คือสัมภาษณ์กันอย่างเงี้ย
โอ้
อืม
สัมภาษณ์กันคือรู้สึกว่าเข้าขากัน
อืมอืม
คือ
แล้วก็เลยแยกย้ายกันคืนนั้นไม่ได้เอาเบอร์โทรไม่ได้เอาไลน์กันไว้เลยนะ
คือ ไม่เขาจะถ่ายหนังเขาจะปิดหนังครับผมซีนสุดท้ายเลย
แล้ววันต่อมา
อืม
ถ่ายหนังซีนสุดท้าย
อืม
เออ
เนี่ยวันรุ่งขึ้นน่ะ
คุณคุณซองดูฮีน่ะโทรติดต่อผมมาให้มาหาบอสโจนะเผื่อได้เข้าฉากนะพี่ยาวพนะ
อืมอืม
เออคุณผมต้องไปโทรไปขอบคุณซองดูฮีด้วยนะแต่ผมอยู่มาสองเดือนผมก็จะโทรไปหาซองอีกเหมือนกัน
ค่ะ
จะโทรไปตบปากมันว่าเอ๊ะมึงไม่น่าโทรมาเลยให้กูรู้จักเลยอะไรประมาณนี้
มันอ๋อเนาะพอหลังจุดจากรู้จักแล้วนึกเสียดายเหรอคะ
ครับผม
ครับ <laughs> เห็นบอกว่ามีมีช็อตทะเลาะกันด้วย
คลิป คลิปแรกเลยที่อยู่ในกองถ่ายครับให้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 เขาพูดดีกว่า
ใช่ คือไม่มีเบอร์โทรกัน
ครับ
แก แกก็เลยโทรหาท่านสทจันทร์สทจันทร์เป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพคือท่านสทจันทร์ก็บอกว่าพ่อเงาโทรหาบ่พ่อยาวโทรหาเนี่ยว่าไปเจอกันที่กองถ่าย
จ้ะ
เออผมก็เลยเอาเบอร์มาก็เลยโทรหาแกแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาอยู่ที่กองถ่ายนะ
อืมอืมอืม
เออเอาเออหิมะอย่างน้อบ่นี่เดี๋ยวพอคิดไว้แล้วจะไปทำคลิปนี้แหละ
อืม
นี่แหละคือคลิปแรก
แต่เป็นคลิปที่ทะเลาะกันจริงๆหรือตั้งใจทำเป็นคอนเทนต์
ถามเขาเลยครับ
คืออ่า
เขาโทรหาผมเองเขามากองถ่ายเอง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าว่าวอย่าเฝ้าเล่าไปเบิ่งคลิปกันก่อน
ปิดกองแล้วใช่ไหมครับ ครับ ปิดกองแล้วครับ
โยนลงมา
คือว่าที่ผมคุยกันแล้วเขาโทรไปบอกผมว่า
คือ
budget ของผมสามหมื่นคิวหนึ่งคุยกันบอกแล้วไอ้ซองดูฮีมาเล่นแทนผมไอ้ซองนี่เป็นพ่อหมดเลยกูถามไม่จริง
ครับคือขออนุญาตนะครับเพราะว่าปิดปิดกองแล้วเดี๋ยวพี่ใหม่ครับขอขอเป็นเรื่องหน้าได้ไหมเนาะ
ครับ
ไอ
เรื่องไหนเรื่องไหน
ตอนตอนนี้ ใครอ้อสองครับ
มึงมึงยัง ใครว่าสองภาคสองนี่เหรอมึงเอาภาคแรกให้รอดก่อน
ใช่ครับ
ภาคแรกนี่มึงจะไม่เข้าโรงฉายเลยมึงจะเอาภาคสองได้ไงกูยังไม่ได้เล่นภาคแรกเลยมึงเอาซองมาเคลียร์กับกู produce ทีมงานผู้กำกับตากล้องอะไรเขาไม่เกี่ยว ผมเขาคุยกับคุณแล้วโจให้เกียรติพี่บ้าง
ผมโทรหาวันนั้นพี่ไม่รับผมก็เอาซองลูกฮี
อ้วนบักฮานี่ไหม ไป
ปิดกองแล้วมามั่ว
หนีโบเลนกับโบเลนเดี๋ยวคุยเล่นเรื่องไม่ก็ได้ผู้กับไม่เยอะแยะ
ปิด
คลิปนี้เรื่องจริงหรือคอนเทนต์
เออมันเป็นคอนเทนต์ครับคุณแหม่ม มันเป็นคอนเทนต์จริงๆคือว่าเมื่อผมไม่ได้เข้าฉากแล้ววันนั้นผมขับรถจาก
ตั้งใจจะเข้าฉาก
ถูกขับรถ
ได้งานแน่ๆค่ะ
ได้งานแน่ๆ แต่ว่ากลับไม่ได้
พอไปถึง
ถูกต้องครับเขาจะปิดกล้องแล้ว
ก็ให้ซองดูฮีเล่น
ซองโรฮี
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องจริงแต่ว่าเราไม่ได้เล่นอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราไม่สนิทกับเขา
แต่โมโหจริงหรือโมโหคอนเทนต์
โมโหนี่มันต้องโมโหจริงครับคุณแหม่มภาพมันถึงจะออกมาเดินดี
อ๋อ
คือเราเราเขานัดผมแล้วว่าพ่อเง่าผมไม่เกรงเขานะผมไม่กล้าด่าเขานะเพราะว่าลูกน้องเขาน่ะบอสจ๋าพ่อครับแม่จ๋าพูดกับเขาลูกน้องห้าร้อยหกร้อยคน
เอ้าเขาเป็นเจ้าของคณะใครจะมากล้าด่าเขา
ถูกต้องก็ ถูกต้องไง
แล้วคุณมาด่าเขาในงานวันนั้นน่ะ
ก็นั่นเลยผมต้องไปขอเขาก่อนนะโจเอ่อพ่อยาวด่าได้ไหมเออพ่อยาวเอาเลยเอาเลย
เออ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 
อย่าบอกแห้งลูกน้องได้ยินพ่อยาวเอาเลย
อ๋อเขามี behind the scene เขาเตรียมกันแล้วเออเออก็จัดเต็มเลย
ใช่ฮะ บะ ผมก็ด่า
คือเขาด่าจนแม่ผมโกรธอ่ะ
เออวันหลังผมไปหาแม่สุภาพแม่เขาอ่ะ เออย่าเป็นอย่างคือด่าลูกแม่ครับแถว
เออ
<laughs> โอ้ตายแล้วเรา
เนียนนะพี่ยาวเนียนมากเลยคือเราเราเราไม่ได้โกรธจริงใช่ไหม
เออ
ผมไม่ได้โกรธครับ
อ๋อแต่ว่าเราเรารับ
เออ
ก็เลยคลิปนั้นพอปล่อยออกไปคนดูเยอะขนาดไหน
โอ้ปล่อยวันเดียวน่าจะสองล้านมั้ง TikTok ทั้ง TikTok ทั้ง Reel
มัน
ทั้ง Shorts YouTube
มันมันบอกพ่อโจว่าอะไรคลิปนั้นอะพอหลังจากที่เราดูว่าคนดูเยอะขนาดนั้นมันบอก
แสดงว่าคือ engage ก็คือคนคนเข้าชมแล้วก็คนคอมเมนต์เยอะมาก
อืม
แล้วก็พ่อยาวนี่หายไปจากวงการตลกนี้นานอยู่นะ
นานอืม
คือตั้งแต่ยุคโซเชียลเนี่ย
อืม
ก็มานี่แหละมาโจ๊กตัดโจ๊กร้องเพลงเพราะจะตายไปเลยเยอะแยะเลย
ไม่เห็นไง
ฮะ
ไม่เห็น
ว้ายไปหลบอยู่ไหนไม่เห็นนะ
คุณ โอ้คนโซเชียลไม่เห็น
โอ
เออ้เออ
โจ๊กตัดโจ๊กนะ
เออ
เออเออ
อีแก้วดิสเกตล่ะโอ้ย
อันเห็นแค่แวบๆเห็นแค่แวบๆแต่โซเชียลทั่วไปที่แบบไม่ค่อยเห็นแกไง
เหรอ เหรอ
แล้วมันทำให้เราปิ๊งไอเดียไหมคะจากจากที่เราเห็น
ผมไม่ได้ปิ๊งอ่ะผมไม่ได้เปลืองอะไรเลยผมบอกเลย ไม่ได้ปิ๊งเลย
<laughs> ทำไมหันหลังให้เขาขนาดนั้น
เหรอ
เออ
เออ <laughs> ใส่หัวใส่หัวเออ
คือ เขาก็โทรมาเรื่อยตั้งแต่วันนั้น
เออ
คือเขาตั้งใจที่จะมากองถ่ายแล้วก็หายเลยนะมาถ่ายแล้วก็กลับบ้านไปเลย
ค่ะ เออ
เราจะเออเออพอเจ้าเอาเจ้าไปเราบอกคือผมว่าจะให้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะมันมีน้ำใจให้แกไงเพราะ
อืม อืมอืม
อืม
ว่าคือแกเป็นตลกดัง
อืม
ครับเราก็เคยไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเกรงใจ
เอาไม่เอาตังค์เหรอมาเล่นฟรี
คือว่ามันขี้เกียจรอครับเพราะว่าเขาน่าจะให้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วฮะ
ถ้าจะให้
ใช่เขาผม
ถ้าจะให้เออเออเออ
ผมรอนานเราไปเพราะสิ่งนี้แน่แหละแต่ว่าเขาเขา
เออเออเออ
เขาหมดแต่ทำนู่นสั่งงานลูกน้องจ่ายนู่นจ่ายนี่อยู่เอ๊ะเมื่อไหร่กูจะได้วันนี้ผมก็ขับรถกลับบ้านเลยฮะ
แล้วมาคิดได้ตอนไหนจะบรรจุเขาเข้าเพชรบ้านแพง <coughs> มาคิดได้ตอนไหน
ไม่ก็เลยก็เลยโทรคุยกันโทรคุยกันก็เลยพอเช่าคนเมืองหลายดินี่
อืม
พาดพอเช่าคนเมืองหลายใจจริงก็ไม่ไม่อยากได้นะอันนี้พูดแบบตรงๆนะ
เกรงใจคน
เหรอ
ไม่ใช่ไม่อยาก
เกรงใจ follower
เออก็เลยแบบอืมก็เลยโทรหา
เออ
แกก็เลยว่าเออเอาจังไหนดิถ้างั้นเราไปเจอกัน
อืม
นัดกันทำคอนเทนต์กัน
อ๋อ
ยังไม่อยากได้นะ
เออ
ยังไม่อยากได้
เขายังเออว่ายังไม่อยากได้
แต่นัดทำคอนเทนต์
นัดทำคอนเทนต์กัน
เอาว่าไปว่า
ลองไปเรื่อยๆเออเออ
เป็นครั้งเป็นคราว
เออ
เออเออเออ
อ่าก็สามวันเจอกันครั้งหนึ่งแล้วก็มาอัดคลิปอัดคลิปทำไปเรื่อยๆทำไป
ใช่ฮะ
อืม
เออใช่ทีไหมถ่ายทีไหม
เรื่อยๆ
ตอนนี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เขาปล่อยเขากลับบ้านหรือยัง
โอ้โหตอนนี้คือไปกับวงทุกวันแทบทุกวัน
เออ
ครับ
มัน
แต่ก่อนนี้สามวันเจอกันแล้วก็มาทำคลิปเยอะๆแล้วก็ค่อยปล่อยวันละสองสามคลิปอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ก็คือ
ค่ะ อืม
ไปเจอกันแทบทุกวันก็เริ่มเบื่อหน้าแล้วล่ะ หน้าเดิมๆเนี่ยหน้าเหมือนปลดเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
งั้นแสดงว่าเคมีต้องได้ใช่ไหมพ่อโจเพราะว่าจริงๆแล้วพ่อโจไม่ได้จำเป็นต้องมานั่งทำคลิปก็ได้เคมีคุณได้มันถึงต้องทำตลอด
ก็รู้สึกว่าพูดอะไรมันก็ไม่ตัน
อืม
พูดอะไรไปก็ไม่รู้อะคำพูดแล้วมันมันมันต่อยกับภาคอีสานบ้านห้องเดียวว่ามันต่อยกันแล้วมันมันมวนไปหนาไหมมันสนุกไปหน้า
อืม ค่ะ อืม
อืม
มันไม่ได้เครียด
อ่าเลี้ยงเออเฮอคือพระแต่ว่าบ่แม่นพระแม่นหยัง
อืม
หลวงพ่อ
ไม่ใช่
เน้น
ไม่ใช่
หลวงพี
ไม่ไม่โมแมน
เจ้าอาวาส
หลวงปู่ห่วย
โอ้ <coughs> คือมันมันจะอยู่ด้วยกันมันกลายเป็นความสุขและเราซีเรียสจากงานเราอะไรแล้วมาเจอแบบนี้เห็นหน้าแกเราก็ยิ้มแล้ว
มันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
เหรอ
แต่ก่อนก็มีพ่อแหลมนะครับ
อืม
ผมก็อยู่กับพ่อแหลมก็แบบแกนี่แหละ
ค่ะ
ก็ทำคอนเทนต์ด้วยกันพ่อแหลมแต่ทุกวันนี้พ่อแหลมก็คืออายุเยอะแล้วแกก็หันไปได้ดีเล่นดีทางบั้งไฟอย่างเดียวตอนนี้
อืม
ก็ปล่อยให้พ่อมีความสุขตรงนั้น
ก็เลยบรรจุพี่ยาวเข้าเพชรบ้านแพงเลย
ใช่ครับ
บรรจุเรียบร้อยตอนนี้ถือว่าทำสัญญากันเลยไหมคะ
ก็
เพราะว่าต้องว่าจ้างกันเป็นเป็นเรื่องเป็นราว
อืม คือ
คุณคิดหนักขนาดนั้นเลยครับ
คือสัญญาเนี่ยคือเรา เขาให้ ระยาวทำนี่หกปีใช่ไหม
ค่ะ
ตอนเซ็นไม่เห็นคิดหนักขนาดนี้ครับมีแต่อยากจะ
คือคือคือต้องหกปีนั่นแหละหกก็หกไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกคือว่าครั้งแรกว่าจะเอาสักสามปีก่อนหกปีอยู่ฮะ
อืม ตอนนี้กี่ปี อ๋อ
ทำทำกับทิ้งลอยๆไว้ คือเขาบอกว่า
ลอยๆแบบไหนวะ
ผมจะตั้งนยาว
มีด้วยเหรอว่าเซ็นแบบลอยๆวะ
คือโจเขาพูดว่าเขาจะตั้งนยาวเป็นเป็นตัวอันอันอะไรนะเป็นอะไรนะ
อะไร
เป็นอะไรที่บอกไปก็ได้ไม่ไปก็ได้อะ
เออเออเออ
เออ
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์เออ
ฟรีแลนซ์เป็นฟรีแลนซ์เป็นฟรีแลนซ์รับงาน
เห็นเก่งภาษาอังกฤษอยู่เหรอ
เออเออเออ
ก็ทำไมมาถามด้วย
เออภาษาอังกฤษ
ตอนนี้คือไม่ฟรี
โอ้โห
ได้
แลนซ์ละเซ็นสัญญาหกปีมีเงินเดือนมีเงินเดือนประจำ
หกปี ครับผมมีเงินอยู่นะ
เงินเดือนก็คือรายได้จากเพจบ้างครับรายได้พอได้ค่าขนมค่าน้ำมูกน้ำมัน
เออเออ
อือฮึอือฮึ
ครับแล้วก็ค่าตัวจากค่าแรงที่ไปยืนบนเวที
หน้าที่ล่ะเมื่อกี้พูดถึงเงินเดือนหน้าที่พี่ยาวทำอะไรบ้าง
ครับ ทำอะไรอ่ะคุณอ่ะ
ก็ไปเวลาเขาร้องเพลงจบอะร้องเพลงเออ เขาเขายังมีเพลงประจำตัวเขาเปิดตัวเขาปุ๊บพอเขาลงจบแล้วหางเครื่องออกเราค่อยค่อยได้เข้าไปสวมนะฮะคุณแหม่ม
อ๋อหมายถึงว่าไปกับคณะ
ไปกับทีมงาน
อ่าไปทำงานคณะเลยทำงานบนเวทีและตอนนี้ขึ้นเวที
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
เวลาผมขึ้นประมาณสักห้านาทีเองแต่ว่าสำหรับตัวเราแล้วเราจะเชื่อมตรงไหนก็ได้แล้วแต่เขาจะดูความเหมาะสมให้เรา
เรา standby เหมือนเหมือนกับทีมงานคนอื่นๆเลย standby หน้าที่เราเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาให้เราขึ้นไปเดี๋ยวเขาเรียกเรา
ครับ ถูก ถูก ถูกต้อง
ลิโบโลไปได้ทุกตำแหน่ง
เราก็กลับมาทำ อ่า แล้วทำคลิปล่ะคะไปทำตอนไหน
ทำคลิปแล้วแต่เราจะทำครับมั่วไปหมดเลยฮะตีหนึ่งตีสองก็ทำ
นึกอยากทำก็ทำ
เออตีหนึ่งตีสองเนี่ยทำโทรไปหาผมให้ปลุกให้ผมบอกว่าเตรียมเอาบัตรแข็งไปขายนะพะนะ
เออเออ
บัตรแข็งยังไม่มาเลยเนี่ยมันโทรไปปลุกผมผมนอนหลับอยู่
ต้อง standby ตลอดเวลาต้องพร้อมลุกขึ้นมาตลอดเวลา
โอ้โห
คือมันแล้วแต่นึกได้นะ
ใช่ครับ
เออ
บางครั้งก็นึกได้ก็
เหมือนไอ้ที่เติมชามเติมหนวดให้แกเนี้ยก็นึกได้เมื่อกี้หน้างาน
ใช่นึกได้เมื่อกี้ก็นี่
คุณผู้ชม
อ่า
ก็เติมให้เมื่อกี้
อยู่อยู่อยู่ๆก็มาบอกทีมงานในกล้องเราบอกว่าเฮ้ยใครมีดินสอเขียนคิ้วไหมวะไม่มีต้องขึ้นไปข้างบนพี่จะเอาไปทำอะไรไม่จะไปเขียนดูดิก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้
โอ้โห ผมไปแต่งข้างบนเนี่ย มาเขาทำให้ดีอยู่แล้ว
ห้อง center เขาทำให้ดีแล้ว
เผลอแป๊บเดียว
ขอโทษนะผมชอบผมชอบคือ
เออ
เห็นไหมเนี่ย ไม่ตอบสนอง
ก็เลย
ดูดิ
นี้ตัวเองนี่แหละไม่มีอะไรมากหรอก
เออเขา
มันก็เลยสนุก
ถามว่าหน้าผมเหมือนริวันโดไหมพนายยังไม่ถาม
ใช่
<laughs> โอ้ตายละ
มันเลยกลายเป็นเหมือนมีชีวิตชีวากลับมาอีกครั้งหนึ่งไฟในตัวที่มันทำงานลุกโชนไหมคะพี่ยาว
มันลุกโชนมากตั้งแต่ผมเข้ามานะคุณแหม่ม ตั้งแต่ผมเดินเข้ามาเนี่ยประมาณเดือนกว่าไปเล่นที่บ่อวินวัดเนินจโบกหรืออะไรเนี่ยนะแถวบ่อวินหลวงพ่ออันนี้ทำให้อันนี้น้ำตาซึมเลยโจน้ำตาซึมหลวงพ่อเราไปเล่นงานข้างๆวัดปิดวิกแล้วทีเนี้ยหลวงพ่อโทรหาโจ
จ้ะ อืม
ใช่โจยมเนียนไหมหลวงพ่อจะให้มาเล่นงานประจำปีทุกวัดทุกปีเลยตั้งแต่จนกว่าชีวิตหลวงพ่อจะหาไม่พะนะ
อืม
จองคิวไว้กี่ ปีก็แล้วแต่
อืม
ไม่อันหลวงพ่อจ้างเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับยาวลูกหยีไม่ได้เกี่ยวกับยาวเพชรบ้านแพงเลย
คือมันมันมันเข้ามา
เขาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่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 
อันที่ว่าตลอดปีนั่นน่ะ
อันนี้จะไม่เกิดขึ้นนะคุณแหม่ม
ไม่ได้เกี่ยวกับยาวเลยนะ
อย่าไปฟังเขาครับเพราะว่าผมตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยงานเริ่มเข้ามาดีขึ้นไงฮะ
เขากำลังจะบอกว่าไฟในตัวของเขาบนเวทีการทำงานมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งพี่ยาวเราเคยคุยในรายการตอนนั้นเหมือนงานมันซาซาไปเยอะ
เออ อื ม
เขาเคยมารายการพี่แหม่มด้วยเหรอ
เอ้าเขาเป็นแขกของหนูแหม่มนะคะเขาดัง
นานแล้ว
เอ้า
นะ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
นานแล้วนะนานแล้วนะคุณแหม่มนะกี่ปีเลยเหรอ ประมาณปีกว่าๆได้มั้ง่
ใช วันนั้นเรามาคุยกันว่าพี่พี่ยาวเป็นคนที่ไม่งอมืองอตีนค่ะพ่อโจมีอะไรทำทำหมดไม่ไป
เออ อืม
ไม่งอมือเพราะเมียเป็นเมียมือมือหมอนวดไง
ลด
<laughs>
นวดให้ทุกวัน
ตอนนั้นเราทำทำทำอะไรนะพานใช่ไหมทำบายสี
รู้ว่าเออ เออใบสีใบสีใช่
บาย
อ๋อ
ถูกถูกต้อง
สีแกก็รับทำ
อืม
โลจิสติกแกก็รับทำ
อื
อืมอืม
อืม
ม
ตอนนี้ล่ะคะก่อนหน้านี้ทำอะไรมั่งเนี่ยที่เรามาคุยกันวันนั้นมีบายสี
มีบายสีเป็นแหล่อีสานบายสีคู่บ่าวสาวบายสีงานบวชบายสีขึ้นบ้านใหม่นะครับคุณแม่
กำลังใจที่เป็นนักแสดงณวันนั้นเนี่ยมันถอยไปเยอะแค่ไหน
ก็คือ
มันถดถอยไหม
มันท้ออยู่เหมือนกันนะบางที
อืม
บางทีไม่มีคนขับรถบางทีงานเข้าคือผมประมูลงานได้
อืม
ของเอ่อโกดังใหญ่ๆโกดังสินค้าใหญ่ๆคลังชนคลังวิ่งอีสานกับเหนืออย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีลูกน้องคนขับรถขาดผมจำเป็นต้องขับรถเอง บางทีนะคุณแม่
เราก็ต้องทำ
ใช่ฮะแล้วก็จ้างคนนั่งด้วยหนึ่งคนทำไปเพราะว่ามัน
อืม ขอบคุณใจมันถอดหมดแล้วความเป็นนักแสดงอ่ะกลับมาอีกครั้งมันลุกโชนคุณได้บุญนะ
เออ
โอ้สา
ทำให้เนาะหัวใจของพี่ยาวมันกลับ
สาธุสาธุ
ใช่มันใจมันเฟื่องฟูมากไม่เหงาเห็นลูกๆหลานๆน้องๆ
มา
เขาก็น่ารัก
เล่นตลก
ถ้าไม่ไปวงอุ๋งอิงก็ถามหาลูกสาวก็ถามหา
เออ
พ่อยาวไม่มาด้วยเหรออย่างเงี้ย
อืมมัน
ใช่ใช่แล้วก็ตอนที่มาอยู่ก็
กำลังใจมันมา
อืมน้องเขาก็น่ารักอุ๋งอิงอ่ะ
อืม
เวลาชอบแกล้งเขาไปอยู่ก็ทำปาก
อืม <laughs>
ชอบอุ๋งอิงชอบมากฮะ
เล่าความฝันให้ฟังหน่อยก่อนที่จะมาอยู่กับพ่อโจเนี่ยฝันว่าอะไร
เออในฐานะที่เราเคยเป็นนักบวชมาเคยอะไรอุปถากครูบาอาจารย์มาผมเชื่อในเป็นลางบอกเหตุหรือลางสังหรณ์คือผมฝันว่า ได้จุดบ้องไฟพุบ้องไฟที่เขาฝังดินไว้แล้วก็มันมีแสงขึ้นงดงามเลยผมจุดเลย
สว่างไสวในฝัน
ใช่ฮะมันสว่างสวยแตกกระจุมกระจายไปตามหมู่บ้านตามถนนเนี่ยมีแสงระยิบระยับหมดเลย
ตีความฝันครั้งนั้นว่า
ตีความฝันว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังการงานจะก้าวหน้าสถาพร จะมีคนอุ้มชูปูปั้น
อันนี้ อันนี้ใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
โอ้โหผมเพิ่งรู้ว่าคุณฝันแบบนี้
ผมฝันแบบนี้จริงโจ
คุณไม่เห็นคุณพูดให้ผมฟังเลยว่าคุณมีฝันแบบนี้
คุณ เอาเอาผมเรียกไม่ได้พูดเหรอเนี่ย
ถ้างั้นผมจะเอาน้ำไปสาดมอดให้มันมอดไปเลยถ้าคุณฝันว่ามีพลุมีอะไรขนาดนั้น
โอ้ยคุณศาสตร์ไม่ทันแล้วผมฝันแล้วก่อนที่คุณจะเฮ้ยคุณอะไรกันเนี่ย
โอ้ นี่ผมเพิ่งรู้ในรายการนี้เลย
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันเลยเขาเล่าฝัน
เออ
อืมอืม
เพราะว่าความฝันมันบ่งบอกถึงอะไรมันคือความมั่นใจด้วยค่ะพ่อโจ
ใช่
มันคือ
อืม
ใช่
ความมั่นใจยิ่งมาเจอพ่อโจยิ่งเคมีมันได้คุณผู้ชมค่ะความมั่นใจในการ
อืม อืม
โอ้โห
ทำงานไฟมันมาเลยเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมค่ะแน่นอนการที่จะมาอยู่กับครอบครัวใหญ่ดราม่าก็ต้องมีเพราะว่าแฟนคลับก็เยอะเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงหน้าขอคุยเรื่องดราม่าว่าเจออะไรบ้างและรับมืออย่างไรช่วงหน้าคุยกันสักครู่ค่ะ
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูผิดคายอ้อ
หนังผีเหรอครับพ่อโจ
ครับ
ชื่อหนังว่าเรื่องเรื่องคาย
คายอ้อ
อ่ะเดี๋ยวเรื่องหนังเดี๋ยวค่อยถามว่าทำไมเป็นชื่อเรื่องนี้
คายอ้อก็
ทำหนังเอาทำหนังก่อนทำไมมาทำหนัง
ครับ เป็นมันเป็นความฝันตั้งแต่เล็กๆเนาะสมัยผมเป็นเด็กเคยไปดูหนังกับพี่แล้วตื่นขึ้นมาคือผมจะเป็นคนนอนนอนตลอดดูหนังหนังตามภาคอีสานมันจะมีสามสี่สี่เรื่องผมดูตั้งแต่เรื่องแรกหลังจากนั้นก็นอนตื่นขึ้นมาก็จะเห็นพี่จะปลุกครั้งเดียว
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาจะเห็น end credit เห็นช่วงท้าย
ตอนจบพอดี
ชื่อผู้ตอนจบแล้วก็จะมีตัวหนังสือวิ่งไล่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 ไปเลยก็คนนั้นคนนี้ผู้กำกับอันนั้นอันนี้
เออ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  จ้ะ
เราก็เออ ผมเป็นคนหนึ่งที่ที่ชอบดูเครดิตไม่ว่าการทำเพลงการทำหนังของอะไรแต่ละอย่างผมจะชอบคนที่อยู่เบื้องหลัง
ชอบดู
ชอบดูว่าใครเป็นคนทำ ผลงานแต่ละผลงาน
อืม
ครับแล้วก็เลยกลายเป็นเราเห็นเครดิตแล้วก็ มีอยาก น้อยๆเนาะตอนที่เราเด็กๆเราคิดว่าเราอยากจะเป็น
เออ ถ้าชื่อฉันอยู่ในนั้นสัก
ใช
สักหน่อยต่อนที่มันจบเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นชื่อพ่อโจไหลขึ้นมาเนี่ยมันจะ
<coughs> ครับ
ฟินไม่น้อยกับชีวิตใช่ไหมอันนั้นคือความฝัน
ใช่ครับ ครับ
วันนี้ทำความฝันนั้นให้เป็นจริงกับภาพยนตร์เรื่องแรกเป็นการลงทุน
ยี่สิบห้าล้านบาทครับ
อืมฟอร์มใหญ่มากนะ
ครับถือว่าเป็นหนังที่ที่หนังอีสานที่ลงทุนเยอะอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ผมก็คิดว่าคือการทำหนังอีกส่วนหนึ่งก็คือได้เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของอีสานอีกมุมมุมหนึ่งซึ่งซึ่ง มีอยู่ในอีสานซึ่งคนทั่วโลกไม่ได้เห็น
อืม
ผมก็อยากนำเสนอในจุดนี้ด้วย
ขอขอเสนอจุดที่คนไม่เคยเห็นกับชื่อเรื่องคายอ้อมีความหมายว่าอะไรแล้วเป็นหนังผีเหรอคะ
ใช่ครับ คายอ้อนี่คายก็คือ เครื่อง สักการะบูชา
ค่ะ
อ้อก็คือคาถากำกับ รวมกันก็คือเท่ากับ เครื่องสักการะบูชา
อ๋อ
ก่อนศิลปิน ศิลปินแทบทุกคนนะครับทั้งภาคอีสานทั้งไม่ใช่เฉพาะหมอลำนะ
ค่ะ
รถแห่หมอลำซิ่งหมอลำกรอะไรต่างๆ
ทุกมิติ
ทุกมิติก็คือมีครูบาอาจารย์ก็คือมีคายอ้อ อยู่แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ นั่นแหละครับแต่ว่าคายอ้อก็
ก็เลยเป็นที่มา
<coughs> เครื่องไหว้ต่างๆก็จะแตกต่างกันไป
อืมทำไมถึงออกมาเป็นแนว หนังผีล่ะคะ
ผมคิดว่าทุกวันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งก็คือคน ตลาด คนดูเยอะการมองเห็น เยอะก็คือเป็นหนังผี ผมก็เลยหนัง
นะเลือกในมิตินี้
เรื่องนี้นี่มันก็โยงเข้าไปหาผีได้
อืม
ครับความเชื่อลี้ลับ ความศรัทธา
อือฮึ
จนเป็นคำคำหนึ่งซึ่งครูสลาศิลปินแห่งชาติท่านได้มอบมาให้ก็คือบ่เห็นบ่แมนบ่มี
อืม
บ่เสือกะยะขวมยะไก่ค่ายอ้อคำนี้เลยครับครูสลามอบให้มาเป็นตรีมของหนังเลยครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของเรียกหัวใจเนาะเป็นหัวใจเป็นธีมของหนังมีใครเล่นบ้าง
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเล่นกันเกือบ ศิลปินในภาคอีสานทั้งหมด
เป็นการรวมตัวระหว่าง
ต้องครับ
ศิลปินหมอลำตัวท็อป
อือฮึ
อืม
ของวงการหมอลำแล้วก็ตัวท็อปๆของอินฟู
อืม
อีสานแล้วก็ศิลปินดารา
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เน็กนฤพล
เยอะ
เยอะ
ครับพี่ตูมตามยุทธนา
เยอะมาก โอ้โห
อืม
ครับเบลนิพาดาการทัศนะ
อือฮึ
โอ้หลายคนแล้วก็อินฟูลุง
ในวงอีกในวงอีกก็เยอะ
ลุงโทนี่มหาสมปองซองดูฮีประธานห้างอะไร
เออลุง เออ
เยอะเลยครับ
ประธานห้างลุงโทนี่มหาสมปองซองดูฮีแต่ว่าผมไม่ได้เล่นคนเดียว
อือฮึ
เสียเล่เฮียหมูหยองอย่างเงี้ย
ใช่เฮียหมูหยองเสียเล่น่ะเป็นชาวบ้านขี้เมาเป็นเท่าแก่
ยังได้เล่นเลย
ยังเอามาเล่นเลยเอามาเล่นเลยไอ้พวกเท่าแก่ขี้เมาตอนเย็นๆลูกน้องเลิกงานแล้วห้าโมงเย็นอ่ะกินเหล้าสุมหัวกัน
เออ เออเออเออ
เอามาเล่นเฉยเลย
แต่เรา
ไม่ได้เล่นเลยครับพี่แหม่ม
เขาบอกแล้วไงว่าเรื่องต่อไป
โอ้ยเอาเรื่องนี้ให้รอดก่อนครับพี่แหม่มผมดูสภาพแล้วเนี่ยความหวังไว้เท่าไหร่กี่ล้านนะครับครับโจ
ก็ยัง หวังหวังไว้เท่าไหร่หวังไว้เท่าไหร่
คืออันนั้นผมมันเป็นมันเป็นแฟนคลับพูดมาเนาะแฟนคลับอวยพรว่าอาคายอ้อพันล้านพันล้านพันล้านแล้วก็อนุโมสา
ครับ สาธุ อ่า
สาธุบุญด้วย
สาธุด้วยอ๋อ
ถ้าได้ถึงพันล้านจริงเราก็ปวารณาไว้ว่าเราจะมอบให้สาธารณกุศลห้าสิบล้านบาท
อ๋อ
ห้าสิบล้าน
อืม
ถ้าได้พันล้าน
ความตั้งใจของเรา
ความตั้งใจ
ค่ะ
ถ้าได้ถ้าได้สองร้อยล้าน จำได้ใช่ไหมพี่ขอหนึ่งล้านบาท
อืม
บอกพี่จะเอาไป ปูกระเบื้องให้แม่ยายเสร็จปุ๊บก็จะไป
นี่เขาพูดเองไงแล้วเรายังไม่ได้รับปากอะไรด้วย
<laughs> ครับ ครับผม
ยังไม่ได้อยู่ในสัญญาอะไรเลยนะอันนี้
คือ คือ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
พี่แหม่มครับถ้าได้หนึ่งล้านบาทถ้าโจให้ถ้าถ้าสองสามสี่ห้าวันประมาณอาทิตย์เนี่ยถ้าได้ สองสามร้อยล้านบาทเนี่ยปุ๊บเราจะฉลองฉลองเสร็จปุ๊บขอโจหนึ่งล้านบาท
จ้ะ อ่า
ผมจะตั้งให้กับผมจะให้มูลนิธิ
มูลนิธิไหน
มูลนิธิคนที่เขาไปช่วยน้ำท่วมไฟไหม้อะไรประมาณเนี่ย
จ้ะ
ของมูลนิธิร่วมกตัญญูผมประวรณาไว้
ยังไม่ได้รับปากนะเขาพูดเองเออเองเหมือนหนังตัวเองเลยอ่ะ
คือว่าผมว่าเอาสัก
เขามาอยู่ในบริษัทแล้วก็เป็นส่วนหนึ่ง
เออ
เออเป็นส่วนหนึ่งผมคิดได้เนี่ยผมว่าเอาสักประมาณสักห้าหมื่นให้มันรอดก่อนดีกว่าคือสองสามวันแล้ว
ของหนังเช่นเดียวกันเออ สองสามวันแรกสองสามวันแรกพูดให้มีกำลังใจหน่อยคุณผู้ชมขาหนังเรื่องนี้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โจนะ
ครับ
จะได้ดูเมื่อไหร่พ่อโจจ๋า
สิบเจ็ด
อืม
กรกฎาคม
อีกสองเดือน
ใช่ครับเมื่อวานก็ถ่าย
ครับ
เอ็ม วี ไปแล้ว เอ็ม วี ก็จะปล่อย เอ็ม วี เพลงนะครับปล่อยวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
อืม เพราะพ่อโจก่อนปล่อยหนังวันหนึ่งมารายการโต๊ะหนูแหม่มได้อีกทีหนึ่งได้ไหม
โอ้โห
อ่า
ลงคิวเลยครับ
ลงคิวไว้เลยนะพวกเรา
ผมผมขอมาผมขอมากับบุ้งหญิงได้ไหม
ขอคิวเลยครับผม
มาสิ
สองคน
มาสิเอ้า
พอพอผมมาด้วยนะคิดว่า
ไม่ ไม่เดี๋ยววันนั้นยกทีมหนังมาเลย
ใช่
เออนั่นแหละถ้า
เอา
ใช่ครับ
ยกทีมหนังมาเลย
เออ
แต่ไม่เกี่ยวกับคนนี้นะ
ไม่ไม่ไม่
หมายถึงว่าได้ดู
เพราะว่าเขาไม่ได้แสดง
ไม่ไม่เพราะว่าคือว่าไม่วันหนังเปิดเนี่ยวันหนังฉายผมก็จะไปครับพี่แหม่ม
เออเออ
ไปกินป๊อปคอร์นแล้วก็กลับบ้านคือไม่ได้
ก็กลับบ้านไม่เข้าโรงไม่เข้าโรงไม่เข้าโรง
ไม่ได้เข้าแล้วผมไม่ได้เล่นไม่รู้จะไปทำไมแต่ว่า
พ่อจ๋าพ่อจ๋ากรกฎาคมตกได้วันยังได้วันยัง
สิบเจ็ดกรกฎาคม
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ครับ
กรกฎาคมทั่วประเทศดูพร้อมกัน
กรกฎาคม
ทั่วประเทศแล้วก็ต่าง
ทั่วประเทศดูพร้อม
ทุกโรง
ประเทศ
กัน
พี่น้องทั้งประเทศลาวสปปลาวกับสามโรงทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ
ได้เบิ่งพร้อมกันเด้อ
ไปเมืองพร้อมกันและพี่น้องสปป
แม่นไปเบิ่งพร้อมกันเด้อ
เออเออ
ลาวนะครับ
พี่น้องเด้อ
เออ
แล้วก็ฝรั่งมังค่าก็ไปดูได้นะครับคุณนายฝรั่ง
คายออก อ้าวฝากฝากถึงฝรั่งด้วยครับ
อ่ะผลงานผลงานนี้ฝากดิฝากดิให้ดู
ฝาก
เอ่อ
หนัง
สิบเจ็ดกรกฎาคม
Subject Mister โจยมนินนวงศา Produce Kai All Stories Thai Movies Famous in Thailand Series Theaters in uh, Thailand People include the artist foreigner person okay okay <laughs>
เออ เหมือนจะฟังได้เหมือนจะมีศัพท์ที่ใช่อ่ะเหมือนจะมีศัพท์ที่ใช่อ่ะ
เห็นไหม ไม่มีไม่มีศัพท์ที่ถูกบ้างไหมฮะ
ถูกถูก
เฮ้ย เอ๊หมอนี่ไหม
The First Story อ่ะอ้าวก็เป็นหนังเรื่องแรกอ่ะทำไมอ่ะ
เจ๋งว่ะ
เออนี่ผมก็เทรนภาษาอังกฤษให้บ่อยๆนะครับ
เออ เทรนให้ใคร
เด็กผู้หญิง
The girl
เด็กผู้ชาย
The boy
ชายโสด
ยังบอย
หญิงโสด
ยังไม่มีผัว
เออ ผมเราเทรนให้อยู่ตลอด
เอา
เนี่ยคุณผู้ชมไม่ว่างเว้นเล่นกันทุกขณะเหมือนคล้ายๆอีกคนก็เหงาโหยหาอีกคนก็เสิร์ฟมันมันเลยกลายเป็นคู่คิดคู่ฮากันได้ไงคุณผู้ชมแต่ดราม่าก็ไม่ว่างเว้นเช่นเดียวกันพี่พี่ยาวมีดราม่ากับอุ๋งอิงด้วยอ่ะอันนั้นอันนั้น้เขาเขาว่าอะไรเขาว่าอะไรพี่
ครับผม โอ ลำบากครับคุณแหม่มเพราะว่าผมไปอยู่กับน้องเขาบางที
คนรักเขาเยอะ
เฟดเพลงโจจบหางเครื่องออกผมเข้าสวมแล้วที่เนี้ย ส่วนอุ๋งอิงออกอ่ะมีเพลงเด้งดึงน่ะผมไปผมไปเต้นเด้งดึงฮะคุณแหม่ม
เออเออเอออ่ะเขาก็เต้นของเขาอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะ
เออนี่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 
เออเนี่
แล้วยังไง
มันมันไม่
ยเนี่ย
แล้วยังไง
ยากเลยคุณแหม่มเนี่ยเนี่ยเออการเต้นเนี่ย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 
มันเป็นดราม่าอะไรมันเป็นดราม่าอะไรเออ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  นี่ยังไม่เข็ดใช่ไหมดราม่าที่นู่นแล้วจะมาดราม่าที่นี้ต่อ
เออ อ่ะคุณพี่แหม่มอยากดราม่าไหม
ไม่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 
ให้ผมไปเต้นข้างๆ
พี่จ๋าพี่
เออ
พี่รับมือยังไงหนูไม่รู้อะดราม่าอะไรบ้างพี่รับมือและความรู้สึกเป็นยังไง้
โอ โหวันนั้นนะมีดราม่ามีแฟนคลับที่คอมเมนต์เข้าไปนะครับบอกว่าตลกไอ้ขายาวๆนี่ไม่เอามาได้ไหมขวางหูขวางตามันขัดกันฟังลำโจเขาโมโหเลยไม่ได้เลยนะ
อืมอืม แกโมโหที่ไหนแกขำดูสิแกขำ
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนวันแรกอ่ะเขาโมโห
เออเออ
ตอนนี้มันก็ขำแต่ว่าวันนั้นอ่ะโมโหมากนะโจใช่ไหม
พี่พ่อโจพ่อโจพ่อโจ
ไม่ก็เลยก็เลยก็เลยให้เอางี้ให้
รับมือยังไง
เอฟ ซี โหวตกันไปเลย
เออ
อ่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือให้เขาเต้นต่อหรือไม่
อืม อืม
เพราะว่าคนรักน้องเยอะเข้าใจเนาะ
สรุปผลออกมาคือ
ก็คือเต้นต่อแหละครับ
เต้นต่อ แต่ว่าถ้าท่านี้ไม่ชอบผมก็จะเปลี่ยนท่าใหม่แล้วฮะ
เออเออ
จากเด้งดึงจากอาจากอาเด้งดึง
เด้งดึงอ่ะเด้งเด้งดึงเป็น
เด้งดึงอันนี้คือท่าเก่าก่อนเอาท่าเก่าก่อนเต้นท่าเก่าก่อนเด้งดึงยังไงนะ
ฮะ อ๋อดั้งดึงใช่ไหม
เด้งดึงงี้เออเออเด้งดึงเออ
อ่าอันนี้คือท่าเก่าอ่า
อันนี้มันมันสนุกจะตายไป
เออเออ
อ่าแล้วมีดราม่า
พี่แหม่ม
เอา
มันไปเรื่อยๆเข้ามานะเพราะว่ามันมีพลังนะ
โอเค เอามันมันพอมันมีดราม่าเป็น
ท่าใหม่ท่าใหม่ ท่านู้น
อ๋อ
ท่าใหม่
ไม่ผ่านท่าใหม่เหนื่อย
อ๋อท่าใหม่ใช่ไหม
อ่า
อ๋อก็ท่าเดิมนั่นแหละ
อ่าไหน
เออเออเออ
กูจะเอาท่าไหนอีกอ่ะ
เอาท่าไหนอ่ะที่คุณว่า เอาเด้งดึง
<laughs>
อย่าอย่าทำนะฮะทำ
บายจะหมดเวลาแล้วฝากหนังเลยฝาก
อ่าโอเคโอเคฝากหนัง
ครับ
หนังฝากงานฝากวงอ่า
แล้วก็
ครับจะได้กับฝากแฟนๆนะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน
ครับผม
จ้ะ
สาวน้อยทั้งเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ฝากไปถึงศิลปินด้วย
ค่ะ
คนไหนอยากจะมาร่วมสร้างสรรค์บนเวทีเราพร้อมเปิดโอกาสให้ ท่านนะครับผู้ใดอยากเป็นนักร้องหมอลำเชิญเลยครับเปิดโอกาสแล้วนะครับศิลปินทั้งสองวงตอนนี้เรามีรถแห่ด้วยสาวน้อย
อืม อืม ส่วนหนังก็รอดูนะ
ส่วนหนัง
ก็รอดู
วันที่สิบเจ็ดแล้วก็จะมีบัตรแข็งมาจำหน่ายล่วงหน้าอีกตอนนี้ขอบคุณไปยังเกือบเจ็ดสิบรอบแล้วรอบเหมาทั่วประเทศเป็นหนังเรื่องแรก
ค่ะ อืม โอ
ที่มีคนเหมา
้
อืม
โรงเยอะเราตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยรอบรอบละ สามหมื่นห้าพัน บาท
ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วนะ
สามหมื่นห้าพัน บาทตอนนี้จะเจ็ดสิบรอบแล้วครับ
อืมเหลืออีกสามสิบรอบใครอยากจองก็ยังว่างให้จองไหม
ครับผม
ใช่ครับ
จองได้จองได้ที่พ่อโจเลยนะ
ครับผมตอนนี้
จองได้ที่พ่อโจ
ใช่ครับ
เราแจกสติกเกอร์ติดสติกเกอร์ภาพยนตร์นะครับโปสเตอร์โอ้โหทั่วบ้านทั่วเมืองหางช้างบ้างก็มี
<laughs>
รถเข็นขายปลาหมึกบ้างก็มี
เพื่อที่จะเปิดการมองเห็นในทุกจุด
โอ้ยมันมันมองโพดมองคักมองแน่โพดเดี๋ยวไปแจกทั่วที่ทั่วแดนไหมโพดได้อยู่ได้นอนไหม
ไม่อาศัยเอฟ ซี ถือว่าเป็นพลัง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงที่ช่วยกันจริงๆหนังเรื่องนี้ถือว่าให้เป็นหนังของวาระใหญ่
ค่ะ
เออ
ของคนอีสานจริงๆหนังคนอีสานเพื่อคนอีสานได้เห็นว่าอย่างผมผมคิดว่าอีกมุมมุมหนึ่งผมสำเร็จมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะเคารพนับถือครูบาอาจารย์
อืมอืมอืม อืม
ไหว้คายอ้อจนเรามาสำเร็จเราก็เลยอยากอยากเสนอมุมนี้ว่าอีกมุมหนึ่งว่าเรามุมมุมที่เราสำเร็จนี่ก็คือเพราะคายอ้อ
เพราะเพราะแฟนคลับทั้งหมดเช่นเดียวกันมาอีกหนึ่งรอบแน่นอนเป็นเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันคู่คิดคู่ฮาคู่ใหม่ของวงการค่ะดูกันยาวๆดูแลกันแบบยาวๆขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับ ได้มาแน่นอน ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ